อ๋อว้าวเสียงอ่ะว้าอ่าอ่าเอามาดูคูโบต้าคูโบต้า LC 7 0 8 SP โอ้ แต่งกับเราเลยสักปีแล้วนะ
ได้ผ่า
ห้าหกปีได้แล้ว
หกปีแล้วครับ
โอ้ ตัวนี้เดิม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 ๆมาจากโรงงานเขาจะบ่มีอ่าบ่บ่มีเทอร์โบ
บอ บอบอครับผม
โอ้
บ่มีครับ
ตาเราก็มักแต่งเนาะ
เออ
มันแรงขึ้นบ่
แรงครับแรงเออแรงขึ้น
แรงขึ้นเล่นบ่ เอาแรงขึ้นครับ
มัน
เบิ่งผู้ใส่งานจริงครับ
มันก็บ่เป็นตาบ่เป็นตาติดแล้วเนาะหันบ่แรงขึ้น
อ่า มันขี่แล้วมันก็มวนมือมวนตีนไป เบิ่งโครงสั่งนะครับเอาตัวนี้ขึ้นได้ฮอฮอกันฝุ่นกันเนี่ย
มันสิ ผมกันฝุ่นครับอีกรอบหนึ่ง้
โอ กันฝุ่นอีกรอบหนึ่งมึงนี่นะภูมิปัญญาชาวบ้านการเกษตร
ครับตัวนี้ เออตัวนี้ผมก็เอา
เพราะว่าสุเทียงานของมันฝุ่นหลายมันบ่
ครับหมอหมอแบทผมก็เอาออกง่าย
อ่าพอแม่นออกง่ายไหมพี่
ครับ
มันกันความร้อน
กันความร้อน
โอ้เพราะว่าความร้อนช่วงนี้มันถูกดูดเข้าไปเนาะเครื่องพวกนี้มันดูดเข้าบ่คือบักคูโบต้านอก
ดูดเข้าไป เออ ติดพัดลมนำ
โอ้ตีตัวลม
ปลาทั้งนั้นละ
โอ้
เฮ็ดไง
เดี๋ยวป้าป้อก็เลยมารีวิวต่อให้สวยๆ
เออ ครับ
เดี๋ยวตัวนี้ในตำนานเนี่ยนะใช่ไหมครับตาป้อ
ถามเลย
ในตำนาน
อันแรกในในแถวนี้เลย
อ่าคันแรกในแถวนี้เลย
ช่างสูงมาถามเลยใช่ไหม
อ่า
ครับผม
ว่าใครเป็นคนติด
เออ
ไม่เคยเห็นเนาะ
อ่า
แต่
อันแรก
ขี่รถมาดังวิววิวผมตามเลยครับตามเลย
แต่สี เอ่อสีจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันมันไม่เป็นไร
อ่า
ติดเครื่องให้ฟังเสียงขึ้นไปติดเครื่องเลย
อ่า
นะฟังเสียงเทอร์โบ
เดี๋ยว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 ของแท้ของแท้
ฟังเสียงเทอร์โบ
ที่มาเดิมๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่าเครื่องพวกสี่ห้าพันเนี่ยมีไหมครับไม่มีเทอร์โบไหม
ฮะ ไม่มี
ไม่มีอ๋อว้าวเสียงอ่ะว้าอ่าอ่าดูความแตกต่าง ก็เลยถามคนขับ มันแรงขึ้น แต่ก่อนบ่แรงมันบ่
มันไม่ค่อยแรงอ่ะ
มันมัน บ่ค่อยแรง
ห้าห้าสิบตอนนี้อาย
ห้าสิบไอ
อายใคร
อ่าห้าสิบไอ
นอกรอบเลย
นอกรอบเลย
ใครก็นอกรอบเลย
อ๋ อ มา เนี่ย ตัวนี้ปากเท่าไหร่ครับเนี่ยเทอร์โบเทอร์โบมันปากเท่าไหร่
ตัวเนี้ย ของอีซูของอีซู
ของอีซู
อ่าของอีซูเลย
อีซูตัวไหน
ตัวสามพัน
ตัวสามพัน โอ้อีซูตัวสามพัน
อันนั้นลูกชายของผม
ครับ อ๋อ
ทำให้อย่างดีนี่
นะ
พอร้อนก็ติดพัดลมช่วย
อ่าติดพัดลมช่วยอีก
อ่าช่วยช่วยพัดลมช่วย
เอาลองลองดับเครื่องกันครับเราต้องต้องเปิดบ่ต้องเปิดพัดลมช่วย
อ้าว
ใช่
ต้องเปิดพัดลมช่วย โอ
นั่น
้
เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยพอร้อนก็เปิดพัดลมช่วย
อ้าว เออ เข้าท่าเข้าท่า
แห้งแขกไม่มีเยิ้ม
อืม
ตัวนี้จะนานของผมนานแต่ไอ
อืม ทำมาห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปี
เอ่อหกปี
โอ้หกปีแล้ว
หกปี
ปีนี่แหละหกหรือเจ็ดปีนี่แหละเพราะว่ามัน
อืม
อ่า
สิบเอ็ดปีเหรอเนี่ยรถ
เออรถไปสิบเอ็ดปีเนาะ
อืม รถสิบเอ็ดปีแล้ว
รถสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
ออกมาสามปีหรือสองปี
โอ้ ออกมาสามปี
ก็ก็มาติดตรงนี้
ออกมา ก็มาติดเลย
โอ้
สองปีเนี่ยนะ
ทีแรกก็ ไอ้พวกห้าสิบมาสู้เขาไม่ได้
อืม อ่า
บอกมาเดี๋ยวใส่เทอร์โบให้มาแข่งกันนอกรอบเลยทีนี้
เออ นอกรอบเลย
เขาไทยเกียร์สามไม่ได้หรอกไทยเกียร์สามได้สบาย
อ่า โอ้
เนี่ยเดี๋ยวนี้ไทยเกียร์สามอ่ะ
อ่าไถแกสามได้เลย
อ่าไทยเกียร์สามเลย
เออแล้วปั่น
ตา
ปั่นเนี้ยปั่นเกียร์สามเลย
ปั่นก็แรง ปั่นก็แรง
ปั่นก็แรง
เครื่องพวกพวกปั่นพวกอะไรก็แรง
ปั่นโรตารี่ก็แรง
เออ เครื่องแห้งๆดูแลรถดีจังเลย โอ้ย้าย
สิบปีแล้วเนาะ
ก็ป๋าเนี่ยละเออสิบเอ็ดปี
ย้ายแบตมา
เนี่ยดูแลผมดูแลหมด
รถสิบเอ็ดปีแล้ว อืม
ขี้เยี่ยวไม่ออกก็อยู่ที่ผมนี่แหละ
เออเนี่ย
ไฟไม่ติดอะไรไม่ติดก็มาให้ดูให้
เออ
แต่สิบเอ็ดปีบ่มีอันสำคัญนี่แหละครับผมบ่มีหรอก
โอ้ สิบเอ็ดปีแล้ว ตาป้อเป็นหมอดูแลรถให้ มีเครื่องเสียงด้วยผ่อนคลาย
ถ่ายรูปเลยเนี่ยลองลองดูนี่นี่นี่
อ่า อ่า โอเคเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เห็นคูโบต้า
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สุวัสดิ์นี่
นะ ติดเทอร์โบนะครับอีซูสามพันนะครับ อ่า ตัวแรกเลยนะครับสนใจยังไงก็ทักได้เนาะ
ลุยลุยลุย
ได้ทักมาเลย
อ่าเอาติดตั้งอยู่ที่เท่าไหร่หมื่นไหมนะ
ไม่ถึงแล้วครับ
ไม่ถึงหมื่นเนาะ
แปดพันทั้งนั้นเลย
อ่าแปดพันนะครับ หาลูกเทอร์โบใส่ให้เลย มาเลยนะครับอ่าใส่เทอร์โบให้ไม่รวมท่อนะครับ อ่าทั่วก็จะลั่นขึ้นมา
สวย
อ่า สวยเลยเอ้ยขี่ผ่านเนี่ยชอบเลย
ไม่ไม่ใส่ลูกเบียดไม่ใส่ลูกเบียดนะ
ไม่ได้ใส่
อ่า
รถคันนี้
นกหวีดนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้ใส่นกหวีดด้วย
ไม่ได้ใส่นกหวีด
ไม่
โอ้เสียงคือฟีดฟีดฟีดดีแท้
เอ้า แหม
ว้า
ใครก็หาว่านกหวีดบอกไปดูเลย
เออ
ถ้ามีนกหวีดให้ปรับ
เอ
ไม่ไม่มีนกหวีด
อ ใส่เข้าไป
ของแท้ของแท้
ตัวนี้ตรงแกนเนี่ยตรงท่อเลี้ยงเนี่ยก้อนน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
อ่าน้ำมันเครื่องเลี้ยง
เหมือนกับของแท้เลย
อ่าเขาก็เหมือนใส่หมดทุกอย่าง
อ่าใส่หมดทุกอย่างเลย
บูตงบูเตอร์มีหมดเนี่ยดูนอนมีแคร์เอา
เอ อ
โอเค
โอ้ ดูบูทดูบูท
อืม
เอาสตาร์ทให้ดูบูทหน่อยครับเนี่ย
อืม
บูท
มันบูทขึ้นไหมน่ะ
บูทเวลาเร่งไม่ขึ้นครับแต่แต่เวลา
โอ้เลขไม่ขึ้นป่ะ
เพราะถ้าร้อนเอ่อทำงาน
ทำงานขึ้น
โอ้เวลาทำงานมันจะขึ้น
มันขึ้น
ทำงานหนักเนี่ย เวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะ
เออเออ มันจะขึ้นตอนนั้น
นะครับ
เป็นเรื่องปกติป่ะ
อ่า
ถ้าเรื่องปกติสิ
แต่ถ้าปกติมัน
แต่ถ้าเราวิ่งเราก็เหยียบ
ธรรมดามันไม่ขึ้นหรอก
โอ้ธรรมดาไม่ขึ้น
ไม่เคลื่อนวิ่งก็
ไม่ขึ้นถ้าหนักมันจะขึ้น
อ๋อโอ้วิ่งก็ไม่ขึ้น
ไม่เคลื่อน
ทำงานหนัก
แต่ทำงานหนักเนี่ยมันจะมันจะให้เราเห็นเลยว่าเออ
เอ๊ะ
มึงทำงานอยู่เนี่ย
โอ้
มัน
อืม
คล้ายที่มันผายลมหนักเข้าไปมันก็จะ
อ่า อ๋อบ้าคอมหล่อคอมหล่อแจมแจมเลยกระจกนะครับ แต่ง LED รอบคันนะครับมีเครื่องเสียงพร้อมหมดนะ
เออเยอะ
เพราะว่าไม่ว่าแล้ว
บาดอ่าติดบุญตานะครับ FC
เสียงหลายหมื่นบาทอะ
อ่า
เรื่องเสียงว่า
อ้าวสนใจยังไง ดังบ่ล่ะนะ
ดัง
เอาโซ่ดิโซ่ดิบึมบึมดิ
เอาเปิดเพราะว่าโชว์ได้สบายเลย
อ่าเครื่องเสียงก็ดังนะโอ้เป็นวิทยุพร้อมอ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
นั่นเห็นไหมนน
จวน พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ไถนาสนุก เสียงเสียง พูดอ่ะโอ้ยฮะนี่ <laughs> โอ้แม่
นะดูเจ้าของเนี่ยถ่ายดูเจ้าของ
อ่านี่ครับจับจำเลยจับจำเลย
ไปไม่ค่อยพอ
โอเค โอเคนะครับสนใจไงก็ทักมาเลยนะครับ ทักมาเลยทักมาเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม